Toyota Hilux รถกระบะที่ได้ฉายาว่ารถที่ไม่มีวันพัง ซึ่ง Hilux ถูกสร้างมาแล้วถึง 8 Generation และนี่คือประวัติกว่า 57 ปีของ Hilux ในประเทศไทย Hilux Gen 1 เปิดตัวในปี 1968 ช่วงนั้นในไทย Toyota ยังมีชื่อว่า Toyopet โดยมันเป็นกระบะฐานสั้น 2 ประตู เครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร 77 แรงม้า เกียร์ธรรมดา 4 สปีด ผลิตที่ญี่ปุ่น Hilux Gen 2 เปิดตัวในปี 1972 มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และมีตัวเลือกทั้งฐานสั้นและฐานยาว ได้เครื่องเบนซิน 1.6 ลิตร 83 แรงม้า Hilux Gen 3 เปิดตัวในปี 1978 รุ่นนี้ได้เพิ่มตัวเลือกขึ้นมาหลายอย่าง เพิ่มรุ่น 4 ประตู เพิ่มระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ เพิ่มเครื่องดีเซล 2.2 ลิตร 63 แรงม้า และเพิ่มเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเข้ามาเป็นครั้งแรก Hilux Gen 4 หรือ Hilux Hero เปิดตัวในปี 1983 เป็นรุ่นแรกที่มีชื่อเล่นต่อท้ายอย่างเป็นทางการ มีห้องโดยสารแบบแคปเป็นตัวเลือกเพิ่มขึ้นมา เครื่องดีเซลถูกอัพเป็น 2.5 ลิตร 85 แรงม้า และรุ่นนี้รายการท็อปเกียร์ได้นำมันไปทดสอบความทนทาน ตั้งแต่จอดไว้ในทะเล เผาไฟ เอามันไปไว้บนตึกแล้วถล่มตึกลงมา ซึ่งผลสุดท้ายสภาพรถมันก็เละมากๆ แต่ทีมช่างก็ซ่อมเครื่องยนต์เพียงเล็กน้อย และพบว่ามันยังสตาร์ทติดและวิ่งต่อไปได้ Hilux Gen 5 หรือ Hilux Mighty X เปิดตัวในปี 1988 มันถูกดีไซน์ให้โค้งมนมากขึ้น มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร และ 2.8 ลิตร รุ่นนี้ทำยอดขายได้อย่างถล่มทลาย Hilux Gen 6 หรือ Hilux Tiger เปิดตัวในปี 1997 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะประเทศไทยเริ่มเป็นฐานการผลิตหลักของ Toyota Hilux และส่งขายไปทั่วโลก รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร และ 3.0 ลิตร ที่มาพร้อมกับเทอร์โบเพื่อเพิ่มความแรงเป็นครั้งแรก Hilux Gen 7 หรือ Hilux Vigo เปิดตัวในปี 2004 ยุคนี้ทุกคนต้องคุ้นหูกับประโยคที่ว่า Vigo ประหยัดน้ำมันจิ๊บจิ๊บ รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของ Hilux เลยก็ว่าได้ มันขายดีติดตลาดนานถึง 11 ปี มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร และ 3.0 ลิตร และเครื่องเบนซิน 2.7 ลิตร สำหรับผู้ที่อยากนำไปติดแก๊ส และยังมีตัวเลือก Smart Cab ที่ส่วนของแคปสามารถเปิดได้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย Hilux Gen 8 หรือ Hilux Revo เปิดตัวในปี 2015 เป็นรุ่นที่เราเห็นกันในปัจจุบัน มาพร้อมกับเครื่องดีเซล 2.4 ลิตร 150 แรงม้า และ 2.8 ลิตร 177 แรงม้า มันถูกปรับโฉมอยู่หลายครั้ง ทั้งเปลี่ยนหน้าตา เพิ่มอุปกรณ์เพื่อความสะดวกสบาย และเพื่อความปลอดภัยอีกมากมาย และยังมีรุ่นพิเศษ GR Sport ที่ได้แรงม้าถึง 224 แรงม้า มันถูกออกแบบมาเพื่อสายลุยโดยเฉพาะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน Toyota Hilux มียอดขายรวมกว่า 19 ล้านคันทั่วโลก และถ้าหากให้เลือกรถกระบะที่ขับได้ทุกที่บนโลก พังไหนซ่อมนั่น ก็คงหนีไม่พ้น Toyota Hilux อย่างแน่นอน turboodo เล่าเรื่องรถยนต์ให้ทุกคนเข้าใจ